เฮ้ย ชายแดนอันนี้พม่าแท้ ไปดูอะไรกันวะข้างบน อ่าอันนี้ ด่านพรมแดน เนิน หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง เดี๋ยวไปดูป่านนี้พวกนั้นโดนจับกันเรียบร้อยหมดแล้ว จุดพรมแดน เนินหนึ่งเจ็ดสอง เอานี่พวกนี้โดนจับกันเรียบร้อยแล้ว ตัวประกัน
เมงกระบะ
บับบับพ้อง
พอเอ๋มันขึ้นมาปุ๊บทุกคนแม่ง
ลงไป
ใช่แล้วมึงแล้วมึงช่วยถ่ายรูปให้กูด้วยนะ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปอีกที อ่ะ
เฮ้ย
ถ่ายรูปอีกทีอีกที
เอ๋มา
เขาลงมา
ไม่เห็น
เห็นเขาอยู่
ไม่ใช่ไม่เห็นอยู่ข้างหลัง
อ้าวจริงปะ
ขึ้นขึ้น
เอ๋มามาฝั่งนี้ก็ได้เอ๋มาฝั่งกูก็ได้
ไหน นี่ไง
เห็นกัน
เฮียมึงเห็นแค่ครึ่งอ่ะ ไม่เห็นหัวเอ๋
เอ๋ผมมา
เอ๋มึงออกไปทางทางทางขวานิดนึง
กูตกเลย
หัวมึงอ่ะ อ่ะอีกมองไม่เห็น หนึ่งสองสาม
โอ้ยหล่นหล่นหล่น
อีกที อ่ะหนึ่งสองสาม แบบ
เมียงกระบะ
เห็น
กิ้งลงไปเลย
โหลมเย็นว่ะชื่นใจ
พม่าลมดีกว่าบ้านเราวะ
มึงไปมึงอยู่ฝั่งไทยที่ร้อนอ่ะ
ร้อนมากเลย
ฝั่งไทยต้นไม้เยอะ
ดูไทยไม่ทำให้ขึ้นดูข้างบนอ่ะนะ
เออเนาะทำไมอันนี้ขึ้นมาเนาะ
เออ
อันนี้รู้สึกจะทางที่หลัง
ไหน
ของพม่าเนี่ย
ตรงนี้คนไทยเข้าไปยังไม่รู้ว่าแดนพม่าเขาไล่ออกมาแต่ตรงนี้แดนพม่า คนไทยเข้าไปป่าเรียบเลย
แถวนี้ไม่ค่อยมีบ้านพม่านะหรือว่าอยู่ในป่า
นี่มันโรงแก๊ส
ลงแก๊สเขาไม่ให้เข้าไปยุ่ง
เห็นเห็นเซ็นทรัลไหม
ไหนวะ
ไหน
เซ็นทรัลเนี่ย
ไอ้ส้มๆมานะ
ใช่
ไปลงเถอะ เดี๋ยวเราไปต่อยอะไรที่
ทะเลของเขานะ